พบกับนักรบสาวผู้แข็งแกร่งแห่งแอตแลนติกา เธอคือ เอริทหารรับจ้างสายประชิดผู้มาพร้อมความมุ่งมั่น และพลังแห่งดวงดาว เอริแนวหน้าผู้กล้าหาญด้วยดาบที่เฉียบคม และโล่ที่แข็งแกร่ง เธอพร้อมที่จะยืนหยัดปกป้องเพื่อนร่วมทีมในสนามรบแม้จะไม่มีพลังเวทมนต์โดยตรง แต่ความสามารถในการสนับสนุนและประสานงานคู่หูกับแอนทำให้เธอเป็นกำลังสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม สกิลที่สำคัญของเอริมีดังนี้ สกิลที่ 1 Flash of Galaxy เป็นสกิลประเภท Active โดยการใช้ Flash of Galaxy โจมตีแนวนอนหนึ่งแถวของศัตรู ศัตรูที่ได้รับผลสกิลนี้จะถูกลดค่า Action Power Attack Power และ Critical Rate ระยะเวลาสกิล 2 turn cooldown สกิล 2 turn ชาร์จ Action Power 200 เลเวลสูงสุดของสกิลอยู่ที่ 110 รวม charm Flash of Galaxy เป็นสกิลคอมโบร่วมกับสกิลของแอน ถ้าแอนใช้ Splitting Starlight โจมตีศัตรูดังกล่าว จะเปิดการใช้งาน Twin Assault ผลของ Twin Assault จะสร้าง damage เวทแก่ศัตรูทั้ง Formation และลดค่าป้องกันทางกายภาพและเวทมนต์ของศัตรู ในส่วนของ PVP เอฟเฟกต์ของ Flash of Galaxy จะลดลงหากศัตรูมี buff Starlight Burst จากแอนฝั่งตรงข้าม และใช้สกิล Starlight Burst สกิลที่ 2 Protection of Galaxy เป็นสกิลประเภท Active สกิลนี้สามารถลบเวทมนต์ทั้งหมดจากเพื่อนร่วมทีมที่เลือกเพิ่ม HP และ Magic Power ต้านทานการโจมตีกายภาพ และเวทเป็นเวลา 2 turn หากใช้กับแอนเอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า สกิลที่ 3 Blessing of Galaxy เป็นสกิลประเภท Active เพื่อนร่วมทีมที่ได้รับ Blessing of Galaxy จะได้รับ turn พิเศษ เพิ่ม Action Power Attack Power และลดความเสียหายที่ได้รับ นอกจากนี้ยังลบสถานะ stun และลดจำนวนคอมโบ หากใช้กับแอนเอฟเฟกต์ของ Action Power และ Attack Power จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า cooldown สกิลอยู่ที่ 3 turn เลเวลสูงสุดอยู่ที่ 110 รวม charm สกิลที่ 4 Ari Passion เป็นสกิลประเภท passive เมื่อเอริถูกโจมตีกายภาพ เอฟเฟกต์จะทำงานโดยอัตโนมัติ และเมื่อเอริโจมตีกลับด้วยการโจมตีกายภาพ จะฟื้นฟู HP และเพิ่มการป้องกันทางกายภาพและเวทมนต์เลเวลสูงสุดของสกิลอยู่ที่ 80 โดยรวมแล้วเอริเป็นทหารรับจ้างแนวหน้าที่น่าสนใจและทรงพลังอย่างยิ่ง การทำงานร่วมกับแอนทำให้พวกเขากลายเป็นคู่หูที่แข็งแกร่ง และสามารถพลิกสถานการณ์ในการต่อสู้ได้ หากคุณกำลังมองหาแนวหน้าที่อึดถึกทนทาน พร้อมทั้งมีพลังโจมตีคอมโบที่น่าทึ่ง เอริคือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด เตรียมดาบและโล่ของคุณให้พร้อม และออกผจญภัยไปกับเอริและแอนได้เลย